สวัสดีครับ ผมกั้งวรกร Bio Ambassador โครงการ Bio Gang ของสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชน หรือว่า BEDO ครับ โครงการ Bio Gang ครับ เป็นโครงการที่จัดขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสให้กับน้องๆ และคุณครู ซึ่งมีใจรักในทรัพยากรและภูมิปัญญา มารวมตัวกันทำกิจกรรมดีๆครับ ซึ่งกั้งนะฮะอยากจะชวนทุกๆคนนะครับให้มาเป็นสมาชิกของ Bio Gang ครับ เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบโอแก๊ง ดอท เน็ต ครับ ในปีนี้ Bio Gang ของเราได้จัดกิจกรรมที่มีชื่อว่าการประกวดโรงเรียนต้นแบบเพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นการประกวดโครงงานในหัวข้อการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นกิจกรรมดีๆ มีประโยชน์และยังได้รับรางวัลเกียรติยศที่สร้างความภูมิใจให้กับโรงเรียนของเราด้วยนะครับ พี่ก้างก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกๆคนนะฮะให้ส่งผลงานกันเข้ามาเยอะๆนะครับ และสำหรับน้องๆที่อยากเจอกั้งนะครับเบโดจะพากั้งไปเจอกับทุกๆคนใน สี่ ภูมิภาคเลยครับ พร้อมกับกิจกรรมสนุกๆ มินิคอนเสิร์ตในเดือนมิถุนายนนี้แน่นอนครับ น้องๆที่สนใจสามารถอ่านรายละเอียด และติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเรา Bio Gang ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบโอแก๊ง ดอท เน็ต นะครับ มาร่วมเป็น Bio Gang กับกั้งกันเยอะๆนะครับ